กลับเข้ามาสู่รายการพร้อมกันครับ
ครับ
เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคลองสุเอซนะครับ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ระบุว่าในสมัยยุคนั้นเนี่ย ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสำรวจและก็ขุดคลองระดับโลกนั้นเนี่ยยังต้องยกให้ฝรั่งเศส เพราะว่าโครงการขุดคลองสุเอซเนี่ยเป็นผลงานเชิงประจักษ์ การขุดคลองสุเอซเป็นประกายความคิดของนโปเลียนที่หนึ่งที่เคลื่อนทัพมาที่อียิปต์ในปี สองสามสี่หนึ่ง แต่การเริ่มลงมือขุดเนี่ยแบบเป็นรูปธรรมเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยนโปเลียนที่สามนะครับในปี สองสามเก้าหนึ่ง โดยนักการทูตและก็วิศวกรชาวฝรั่งเศสชื่อแฟร์ดินองเดเลเซฟนะฮะอดีตราชทูตฝรั่งเศสประจำอียิปต์ซึ่งสนิทสนมกับผู้สำเร็จราชการของอียิปต์ชื่อ โมฮัมเหม็ด ซาอิดนะครับทั้งสองคนเนี่ยเคยหารือกันเรื่องของการขุดคลองมาก่อนแล้วรวมทั้งเรื่องเงินทองที่จะไหลมาเทมานะฮะสิบห้าเมษายนสองสี่ศูนย์หนึ่งครับนายเดเลเซอร์นะฮะผู้แทนรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยตั้งบริษัทคลองสุเอซ ขึ้น ยี่สิบห้า เมษายน สองสี่ สอง สองสี่ศูนย์สองนะเริ่มลงมือขุดซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่สี่ของไทยโดยเริ่มขุดจากเมืองท่า พอร์ตแซนบนทะเลแดงด้านทวีปเอเชียก่อนนะฮะเมื่อแรกขุดเสร็จแล้วเนี่ยคลองยาวหนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลเมตรกว้างสองร้อยห้าเมตรลึกยี่สิบสี่เมตรใช้แรงงานคนนับแสนแล้วก็เครื่องจักรกลขุดเนี่ยราวๆสิบปีเศษด้วยกัน พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ